คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรมเลย คุณตั้งใจดีทำงานหนัก แต่มันกลับไม่ดีขึ้นสักที คุณรอให้คนเข้าใจ รอให้ใครสักคนมาช่วย แต่เวลาผ่านไปแล้ว ผ่านไปอีก ไม่มีใครมาเลย คุณเหนื่อย คุณท้อ และเริ่มถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่วันนี้ผมอยากบอกคุณว่า วันที่คุณหยุดรอใคร นั่นแหละครับ คือวันที่ชีวิตคุณเริ่มต้นจริง ๆ เพราะไม่มีใครจะเข้าใจเส้นทางของคุณได้เท่ากับตัวคุณเอง ไม่มีใครจะสู้แทนคุณได้ ไม่มีใครจะลุกขึ้นแทนคุณได้ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะโชค แต่มันเปลี่ยนเพราะคุณเริ่มลุกขึ้นทำอะไรบางอย่าง คุณต้องเข้าใจสิ่งหนึ่งให้ได้ โลกนี้ไม่ห่วงคุณมากเท่าที่คุณคิด ไม่มีใครสนใจว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน ไม่มีใครมองเห็นน้ำตาคุณทุกคืน แต่สิ่งหนึ่งที่โลกจะจำคือวันที่คุณไม่ยอมแพ้ วันที่คุณยังลุกขึ้นต่อให้ทุกอย่างพัง ทุกความเจ็บปวด มันไม่ใช่คำสาปแต่มันคือการฝึก ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณชนะตั้งแต่วันแรก แต่มันต้องการให้คุณเข้มแข็งขึ้นในทุกวัน คุณอาจจะล้ม10ครั้ง แต่ขอให้ลุกขึ้น11ครั้ง คุณอาจจะถูกปฏิเสธ ถูกดูถูก ถูกหัวเราะ แต่แค่คุณไม่หยุด เพราะความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อน แต่มันอยู่ที่ใครไม่หยุดก่อน จำไว้นะ คนที่ดูเหมือนโชคดีในวันนี้ เคยอยู่ในจุดที่ไม่มีอะไรเลย แต่พวกเขาเลือกไม่ยอมแพ้ และเชื่อในตัวเองแม้ไม่มีใครเชื่อ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงตัวเองอีก 5 ปีจากนี้ คุณอยากเห็นตัวเองแบบไหน คนที่ยังโทษโชคชะตา หรือคนที่ลุกขึ้นสู้ทุกวัน คนที่ยังรอใครมาช่วย หรือคนที่สร้างทางเดินของตัวเอง อย่าปล่อยให้การรอกลายเป็นกับดักของชีวิต เพราะการรอคือการหยุดเดิน และเมื่อคุณหยุด โลกก็จะเดินต่อโดยไม่มีคุณจำไว้นะ ไม่มีใครมาช่วยคุณได้จริง ๆ แต่มีใครคนหนึ่งที่จะอยู่กับคุณทุกวัน และคนนั้นก็คือคุณเอง เมื่อคุณเริ่มลุกขึ้น เมื่อคุณเริ่มลงมือ เมื่อคุณเริ่มศรัทธาในตัวเองอีกครั้ง ทุกสิ่งจะค่อยๆเปลี่ยนไป ความเหนื่อยจะกลายเป็นแรงผลัก ความล้มเหลวจะกลายเป็นบทเรียน และความฝันจะเริ่มเข้าใกล้จริงทีละก้าว วันนี้ อย่ารอให้ใครมาช่วย อย่ารอให้ใครมาบอก เพราะคุณมีพลังในตัวเองอยู่แล้ว ลุกขึ้นเถอะครับ แม้ไม่มีใครเชื่อในคุณ ขอแค่คุณ เชื่อในตัวเอง เพราะวันหนึ่ง โลกจะต้องเชื่อในคุณแน่นอน